สนับสนุนโดย Lotus หลังคาเมทัลชีสบลูสโคปแซก ดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป สูตรดั้งเดิม กลับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกันต่อ ช่วงนี้เราจะพามากินอาหารจานเด็ด ที่คัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ ติดจอรอชมให้ดี เพราะวันนี้เรามีของมาแจกกันแบบจัดเต็มเช่นเคย ไปชมกันเลยครับกับช่วงติดโบโอชา
เมื่อกี้ได้เห็นอะไรที่เป็นเรื่องของคลาสสิกของพี่กิกไปแล้ว
ค่ะพี่
นี่พี่จะพามาติดโบโอชากันที่นี่แหละครับเชียร์
ที่นี่มันยังไม่มีเรื่องคลาสสิกเลยนี่ยังเป็นสูทอยู่เลยพี่จะพาน้องมาตัดชุดเหรอคะ
ดูดีๆเป็นร้านสูทก็จริงแต่เป็นสูทคลาสสิกนะ
ค่ะสูทคลาสสิกไง
อ่าแต่ว่าที่ คือแต่ว่าเราไม่ได้พามาตัดสูท
อ้าว
เรามีความพิเศษเราพามาร้านอาหารนี่แหละ
ร้านอาหารตรงไหนพี่มันอยู่ร้านสูท
โอ้โธ่ งั้นรับภารกิจก่อนเลยดีกว่า
อ่า
นี่ครับภารกิจจากซิสเตมมาตามหาร้านลับบรรยากาศหรูกับอาหารฟิวชั่นสุดพรีเมียม
ค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าร้านลับลองหาดูซิตรงไหนน่าจะเป็นร้านอาหารได้นะเชียร์
ต้องข้างนอกแล้วล่ะ
เชียร์ ไม่ต้องไปข้างนอก
มันไม่มี
อยู่ในซอยนี้
มันจะอยู่ในนี้ได้ไงที่ไม่มีแล้ว
สังเกตดีๆนะครับตรงนี้เป็นร้านสูทก็จริงแต่ลองมองเลยไปด้านนู้นจะมีประตูสีส้มอีกหนึ่งบาน
อะไรอ่ะ ร้านสูทค่ะ อ่าฮะ
นี่
อ๋อ
นั่นคือร้านลับอยู่หลังร้านสูทอีกทีหนึ่ง
ตายแล้วประตูไปไหนก็ได้
ใช่ทุกที่ทุกแห่ง
ทุกที่ทุกแห่ง
ลองไปดูไหมล่ะว่ามีทีเด็ดยังไง
เปิดปุ๊บ ขึ้นไปร้านอาหารเลยเงี้ยเหรอ
ถ้าอยากจะรู้ต้องตามมาไป
อุ้ยตายแล้วไม่หลอกนะไม่หลอกนะ
เดี๋ยวมา ไม่หลอกอยู่แล้วไม่หลอกอยู่แล้ว
เอาไม่เหินขึ้นข้างบนเหรออ่ะไปเลย
อ่า
นี่เหรอ
เชียร์มาทางนี้เลยนี่เลยซามูเซ่
ซามูเซ่
ใช่ นี่
กับร้านสูทนี่
ใช่
ต้องมาเข้าประตูนี้เหรอคะ
คือต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกัน
โอ
แต่นี่เนี่ยเขาเป็นร้านลับสำหรับใครที่มาทานอาหารเนี่ยจะต้องเข้าทางพิเศษทางช่องนี้เลย
้ ค่ะ
อยากจะรู้ว่าหรูขนาดไหนตามพี่มาเลยไปทางนี้อ๋อนี่ไม่ใช่
อ่ะ อ่ะ คนละร้านทางนี้ดิพี่
ขอโทษขอโทษ
อ่านี่ทางนี้
อ่ะไป โอ้โหลับจริง
นี่เอาแล้วเอาแล้วใครใครพาใครกันแน่เนี่ย
อ่ะไป ไปดีกว่าไป ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับคุณเบลสวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณเบลค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
นี่เป็นไงร้านเนี่ยงงไหมว่าทำไมข้างล่างเป็นร้านขายสูทข้างบนมาขายอาหารได้ยังไง
นี่ แล้วประตูลับด้วยนะ
รับไหมคะ
ใช่
แล้วป้ายร้านอาหารก็ไม่มีบ่งบอกเลยคุณเบลมันยังไงคะ
คือจริงๆคอนเซปต์ร้านนะคะมันคือร้านอาหารลับๆใน
อ่า
อืม
โซนที่ไม่ไม่น่าจะมีคนคิดว่าจะมีร้านอาหารอยู่อย่างนี้ดีกว่า
อ่าใช
แล้วข้างล่างก็คือเป็นคอนเซปต์ว่าเราตัดสูทเนาะ
่ ค่ะ
ครับ
ร้านสูทเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าเฮ้ยกิน ตัดเสร็จแล้วแบบจะไปกินข้าวที่ไหนกันดี
ค่ะ
อืม
โบก็เลยคิดว่าเออถ้ามันมีอะไรลับๆอยู่ในร้านสูทเก๋ๆ
อืม
อื
มันก็อาจจะเป็นกิมมิคในย่านของคนฝั่งธนได้เหมือนกันอย่าง
ม ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะโบก็เลยเปิดร้านซามูเซ่ขึ้นมา
นี่ไง
อ๋อแล้วชื่อมีที่มายังไงไหมคุณเบลคะ
นั่นน่ะสิ
คือเบลเป็นคนแบบมี energy ความสนุกค่อนข้างเยอะ
ครับ
อ่า
ซามูเซ่เนี่ยค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสเหมือน amuse อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นภาษาฝรั่งเศส s'amuser เลยแปลว่าสนุกเพราะ
อ๋
อ๋อ
ว่าเบลอยากให้คนที่เดินออกไปแม้กระทั่งตอนหาตอนเข้าตอนกลับมีความ
อ
ครับ
สนุกค่ะ
ค่ะ
เพราะเรา
นี่ก็คือคอนเซ็ปต์
เราดูจากหลังบาร์แล้วสนุกแน่ๆล่ะขากลับไปใช่
สนุกจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมขึ้นมาเนี่ยทีมงานขาสั่นพับๆๆๆเลยนะ
<laughs>
แค่เดินก็สนุกเดินลงสนุกกว่าอย่าง
ขึ้นมาหลายชั้น แค่นี้ก็สนุก
ครับผม
งี้
แล้ว
มันเป็นการได้ออกกำลังกายไป
ใช
นี่เอา
ด้วย
่ใช่
ดูแล้วกันนี่
นะ
อะค่ะ
จะเรียก Ring for Love
ใช
อุ๊ย พนัก่งานก็จะมาด้วยความรัก
รักใช่
ใช่ มาด้วย
รับออเด
มาเสิร์ฟ
ความรัก
อร์ไปเลย
อาหารด้วยความรักค่ะ
นี่ อิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจ
ไม่ใช่ แต่มันดีนะเพราะเวลาคนมาตัดสูทมันต้องใช้เวลานะ
ใช่แล้ว ใช
อ่า
คือมันต้อง
่
ใช่
เลือก มันต้องมาดูภาพแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีร้านอาหารรองรับด้วย ก็ครบวงจร
ใช่เลย
โอ
ไปเลย
ใช่เล้ยค่ะใช่เลย
นะคะไม่คิดเหมือนกันนะ ย่านเจริญรัตน์เนี่ย ขายผ้ากันเยอะแยะมากมาย จะมีร้านตัดสูทแล้วขึ้นมา
นี่ถิ่นเก่าเขานะนี่
ถิ่นเก่า
ถิ่นเก่าใช่
ถิ่นเก่าเขาเลย
ถิ่นเก่าเลย
ใช่น่าจะเป็นถิ่นเก่าคุณเชียร์
เด็กศึกษานารีเพื่อนๆจริงๆอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะ
อ่า
เดี๋ยวไว้อาจจะชวนมา
อืม
hang out
ยินดีค่ะ
สบาย
แต่อาหารเขาบอกร้านนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ยินดี
ครับ
ใช่ไหมคะพี่โบคะ
ใช่
ยังไงครับ ความไม่ธรรมดาตรงนี้พิเศษยังไงต้องให้คุณเบลเล่าให้ฟังละ
คือเบลอะค่ะเป็นคนชอบทานอาหารเบ
อืม
ครับ
ลแบบไปทานแบบมิชลินอะไรอย่างเงี้ยมาหลายที่แล้วเบลก็รู้สึกว่าจริงๆอาหารไทยอะ
อืม
มันสามารถปรับให้มันมีความฟิวชั่นได้แต่ว่าถ้า
ค่ะ
ครับ
ไทยอย่างเดียวเราก็เบื่อเงี้ยค่ะ
อืม
คอนเซปต์ร้านก็เลยออกมาเป็นอาหารที่เรียกว่า Asian fusion
อ่า
ครับ
ใช่ก็จะมีความกึ่งๆแบบเป็นฟิวชั่นที่จับต้องได้ดีกว่าคือพอ
ค่ะ
อืม
เห็นหูหน้าตาน่าจะหลักพันแต่ว่าเรากำมาแค่
ครับ
หลักหมื่นเลย
ร้อยบาทไม่ถึง
หลักหมื่นจ่ายหลักหมื่น
เดี๋ยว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 
อันนั้นเขาขายตัดสูท
ถูกกันนั้นสิเออ ครับผม
หยอกหยอกหยอก
ถูกกันนั้น ถูกกันนั้น
ถูกกว่านั้นราคาหลักร้อย
ใช่ใช่ ราคาหลัก
อืม
โอเคแล้วนี่
ร้อยค่ะ
แต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปเจออาหารกันคุณเบล เชื่อมีสิ่งดีๆมามอบให้คุณเบลด้วยนะคะ
ครับ
เอาล่ะ นี่เลย
โอ้โ
รังนกดอกบัว้คู่ค่ะคุณเบล
โอ
รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะในประเทศจีน
ห ครับ มาเดี๋ยวผมถือให้ก่อน
ได้ขอบคุณค่
ครับ
นี่คุณเบลเนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อมรับไปดื่มบำรุงร่างกายนะคะ
ะ
หรือว่าจะส่งต่อให้กับคนที่คุณรักก็ได้ค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่
อืม คร
ค่
ะ
ับ
ะนะคะมา
มา เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยซามูเซ่เขามีเมนูอะไรน่าสนใจกันบ้าง
นะ
ได้เลย
โอเคได้ไป
ไปครับ
ไปไป
โอเค
โอ้โห
เป็นไงซามูเซ่บรรยากาศพี่เทีย
นี่ ดีมากๆนะโอ้แต่เราเอาจริงๆ
ใช่
เราคิดไม่ถึงนะว่าย่านนี้จะมีแบบว่าที่แบบหืม
จริงวิวเปิดแบบเนี้ย
อยู่แบบ rooftop นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มหน้าตาดีมากพี่โบหน้าตาดีจริง
ใช่ครับ
หน้าตาคุณเชียร์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกหน้าตาดีเพราะว่ามันเป็น
ๆฮะ
ชมตัวเอง
หน้าตาของเชียร์ใช่ไหม
เป็นหน้าตาของสีเครื่องดื่ม
เอ้ยแต่ว่าทำเท่มากอ่ะเป็น
โอ้นี่
ใช่ค่ะ
รูปแบบลูกค้าด้วย
เป็นรูปลูกค้าค่ะแบบวันเกิด
ครับ
anniversary อย่างเงี้ยค่ะสามารถส่งรูปมาให้ทางร้านเพื่อทำเอ่อเครื่องดื่ม
ค่ะ อ๋
เซอร์ไพรส์อย่าง
ให้เป็นเซอร์ไพรส์
อ
เงี้ย
ได้ค่ะ
นี่
อย่างนี้คือ
แทนเค้ก
แล้วมันคือเครื่องดื่มชื่ออะไรครับอันเนี้ย
อันนี้ชื่อทาโนชิค่ะเอ่อได้
ค่ะ
inspiration มาจากความเป็นญี่ปุ่นคือทาโนชิแปลว่าสนุกในภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ครับ อืม
อืม
อันนี้จะมีส่วนผสมของเมลอนเป็นหลักค่ะก็เลย
ค่ะ
ฮะ
ออกมาเป็นสีเขียวจะค่อนข้างดื่มแล้วมีความหวานของเมลอนญี่ปุ่นอย่างนี้
อ๋อ นี่แน่
สดชื่น
นี่แน่
ค่ะใช
แน่นอน
แต่นี่คือตรงนี้เป็นเครื่องดื่มม็อกเทลหมดเลยนะไม่มี
่ ใช่ค่ะไม่มีแอลกอฮอ
อืม
แอลกอฮอล์นะ
เมนู
ล์
คะ
แอลกอฮอล์
ใช่
ไอ้ตรงหน้าตรงนี้เราทานเข้าไปได้เลยได้ไหมฮะ
ทานานได้ค่ะเป็นน้ำตาลค่ะ
อ่า
ไม่อยากทานเลย
ไม่อยากทานเอากลับบ้านได้ค่ะคุณเชี
<laughs>
<chuckles> ไม่ใช่
ยร์
ไม่อยากทานหน้าตัวเองเข้าไปใช่ไหม
อ๋อแต่ ไม่อยากทานหน้าตัวเองเลยกระไรอยู่
อ่ะแล้วแล้วอย่างแก้วนี้ล่ะครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเอ่อลิโกโรค่ะ แปลว่าสนุกเหมือนกันในภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ อุ๊ย นี่คือคุณเน้นคำ
อืม
ใช่
ว่าสนุก
ชื่อแปลกหมดเลย
ใช่มีมีห้าตัวค่ะ
อ๋อ
แปลว่าสนุกหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
ยัดเปิดหน่อย
คุณผู้ชมไม่เห็นไง
ครับผม
นี่
นี
ครับผม
นี่เขาเองเขาเองอยู่
่
ชัดๆไปเลย
นี่เขาเอง นี่เอาแบบเป็นน้ำตาลเนาะทานได้นะคะ
ใช
อื่ มเปรี้ยวๆ
อืม
ใช่
หวานหวาน
อุ๊ย
ค่ะ
สดชื่นมาก
อันนี้จะมีส่วนผสมของลาเวนเดอร์เป็นหลักค่ะ
อุ๊ย
ก็เลยออกมาเป็นสีม่วงอันนี้จะเป็นเมลอน
อืมถือว่ามันหอม
อันนี้แบบมันปรึ๊สขึ้นมาเลยนะ
ใช
อัน่นี้ก็ปริสอยู่
โอ้
เป็นไงบ้างคะ สดชื่นไหม
เยี่ยม
ตื่น บอกเลยว่าตื่นแน่นอน
ตื่น
อ่ะแล้วเครื่องดื่มไปแล้ว
ค่ะ
มาที่เมนูอาหารบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็มี
ครับ
สี่ เมนูนะคะ จริงๆก็อยากให้เริ่มจากซุปกิมจิเหมือนที่เมื่อกี้ถามกัน
อืม ครับผม
อ๋อ นี่คือซุปกิมจิ
ใช่ อันนี้คือซุปกิมจิค่ะ ด้วยความที่เราเป็นฟิวชั่นนะคะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นซุปกิมจิเราจะไม่เหมือน พอเราพูดซุปกิมจินึกถึงซุปกิมจิที่ต้มเป็นหม้อ
โอ้โฮ เป็นหม้อร้อนๆเลยอย่างเดียวเลย
อืม
ใช่เลย อันนี้จะไม่เหมือนกันค่ะ เบลมีการผสมไข่ออนเซนนะ
ค่ะ
ครับ
คะเข้ากับเส้นเอ่อสปาเกตตี้เล็กๆเพื่อให้แบบตัดเลี่ยน
ค่ะ อืม
ครับ
อา โอเค
ใช่ตอนกินนะคะ พอเทน้ำเสร็จปุ๊บขอให้ตัดไข่
อ๋อ
ครับ
อืม
เปิดทำการเปิดไข่ได้
เปิด
ทำการเปิด
เลย
ไข่ได้เลย
ไข่ได้
ครับ
ค่ะ
เลยอันนวล
ผม
ค่ะ อันนี้เท
เนียนนั้น ดิฉันดูจากอาหารของเอ่อทุกๆเมนูแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวเบลเทให้
มันดูเพื่ออะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะคุณเบลคะ
<laughs> ครับผมเพื่อการสังสรรค์
<chuckles> เพื่อการสังสรรค์เนาะ
สังสรรค์จะได้ตื่น
คือมาที่นี่มันต้องกินแล้วสนุกด้วยไง
อ๋อ
ใช่ แล้วเดี๋ยวจะได้ลงไปหลายชั้นไม่เหนื่อยมาก
อุ๊ยแต่นี่ดูคล้ายๆแบบ
อ๋อ
อ่า
ว่า lobster เอ่อ lobster bisque เหมือนกันนะ
ใช่แล
เออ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 
ฟีลนั้นฟีล้นั้น
ว นี
นี
มันดูมีอะไร
่นี
่
ทุกจานเนาะ
มีอะไรทุก่จานค่ะ
ลูกเล่น
เอาล่ะ
กินธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุก
ครับผม
โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวตักให้ชิม
ได้เลย
ลองชิมจานแรกได้เลย
แล้วช้อนมีความพร้อมตักซุปอยู่แล้วด้วยอะ
ใช่
นะใช่ไหม
อ่ะเปิดเลยนะเปิดเลยนะ
เปิดเลยค่ะพี่
คุณผู้ชมครับ
พี่โบต้องให้มันน้ำ อ่าให้ไข่มันไหล
ให้ไข่มันออกมาก่อนใช่ไหมฮะ
ปุ๊บปั๊บเนี่ย อืม เฮ้ย
ครบครบเป็นไงบ้างพี่เชียร์
เอาอีกได้ไหม
ได้
เอาน้ำซุป
ไม่มีปัญหาอีกไหม
<laughs> ขอตักน้ำอีกน้ำอีกพี่ขอน้ำ
ได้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 
เอาน้ำ
น้ำซุปจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นซุปกิมจิแบบมีกลิ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือบางคนจะไม่ชอบกลิ่นผักในกิมจิอย่างเงี้ย
โอเค
ครับผม
ค่ะเบลก็เลยทำให้มันออกมามีความไม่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 รู้สึกผักผักเหมือนกินซุป
ครับ
อืม
กิมจิเกินไป
อืม คุณเข้มข้นนะ
เข้มข้นอยู่
เข้มข้นเลย
ใช่
คือไม่ได้แบบซุปแบบน้ำจ๋องแจ๋งอะอืม
ใช่ใช่ ค่ะ
มีความแบบกึ่งๆจะเป็นซอสแล้วอะ
อืม
กึ่งกึ่งใช
แล้วกินกับเครื่องอร่อย
่
มันเป็นกิมจิที่มี
กิมจิ
กลิ่นที่มีความเป็นไทยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่คือคือพยายามผสมทุกอย่างให้คนไทยทานแล้ว
เนาะ
ครับ
รู้สึกยังมีความเป็นไทยอยู่
ทานง่าย
อ๋อให้มีความรู้สึกเป็นกับแกล้มแหละ
ใช่ก็ก็นิดนึง
<laughs> กินแล้วตื่น กินแล้วตื่นเดี๋ยวไม่ตื่น
ใช่ไม่กินกับแก้มอา
อ
ใช่
กับกั่บแก้ม
า
กระพุ้งแก้มเคี้ยวเข้าไป
กับพุงและกับเพื่อนชื่อแก้มอา
ใช่
ใช่ก็ไม่
อะไรอย่างงั้น
เดี๋ยว
น่าเชื่อว่าไปได้
เออนะแถๆไปก่อน
ครับนี่เมนูแรกก็พิเศษแล้ว
ค่ะ เมนูแรก
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยครับสำหรับร้านลับแห่งนี้ เครื่องดื่มก็ดี อาหารก็สุด create แบบนี้ ช่วงหน้ายังมีสุดยอดอาหารจานเด็ดอยู่อีกเพียบ อดใจรอสักครู่เดียว